ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment ปตท. โกแก่ ยามาฮ่า เสนอ
แหม พออากาศหนาวกันหน่อยนี่ก็ขึ้นดอยเป็นแถวเลยนะแค่นี้ก็ต้องส่งรูปมาอวดด้วย ไม่ได้ไม่ได้ เราจะต้องเที่ยวให้แตกต่างเอาแบบว่าเที่ยวกันได้ทุกเพศแล้วก็เอาใจทุกวัยใช่ไหมคะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้อยและรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเที่ยวในแบบที่แตกต่างจากคนอื่นกันละกันเดี๋ยวตามน้อยไปเลยค่ะ มาเที่ยวที่แรกนะคะเอาใจคนที่ชอบทำบุญกันหน่อยค่ะที่นี่ก็คือวัดหิรัญญาวาสตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สายค่ะ ทราบไหมคะว่าที่นี่มีสิ่งมหัศจรรย์อยู่ด้วย ตามเข้ามาเลยค่ะ วัดหิรัญญาวาสหรือวัดเหมืองแดงน้อยตั้งอยู่ที่หมู่บ้านเหมืองแดงน้อยตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สายค่ะ จากวัดเล็กๆในหมู่บ้านชนบทแต่กลับเป็นที่โจทย์ขานถึงนามของพระสารอันเป็นที่มาของความมหัศจรรย์ที่ว่านี้จะเป็นอย่างไรไปพบกับท่านเจ้าอาวาสกันค่ะ กราบนมัสการค่ะ ท่านคะได้ทราบมาว่าที่นี่มีสิ่งมหัศจรรย์ไม่ทราบว่าคืออะไรอะคะ
ที่วัดของเราเนี่ยมีพระพุทธรูปที่สานด้วยไม้ไผ่ องค์ขนาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้
โอ้โห
ซึ่งขนาดหน้าตักของพระพุทธรูปองค์นี้
ค่ะ
มีขนาดหน้าตักกว้าง 5 เมตร ความสูง 9 เมตรครึ่งต้นกำเนิดของพระสารเนี่ยปัจจุบันมีอายุ 712 ปีแล้ว
อืม
ซึ่งอยู่ในรัฐฉาน
ค่ะ
ซึ่งอาตมาภาพเอง มีแนวคิดที่อยากจะสานพุทธรูปก็ด้วยจากว่าเราไปเห็นพระพุทธรูปองค์ที่ 712 ปีนี่แหละ
อืม
เมื่อประมาณ 2530 พระพุทธรูปองค์นั้นมีชื่อว่าพระอินสารซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของคนในรัฐฉานในประเทศพม่ามาก ไม้ไผ่ที่สาร ที่เอามาสานที่เขาเรียกไม้มุงเนี่ยเขามีกำหนดวันด้วยก็คือหมายความว่าปีหนึ่งเขาอนุญาตให้เรา
ค่ะ ค่ะ
ตัดไม้นี้ได้แค่วันเดียวก็คือวันขึ้น15
อืม
ค่ำเดือน 3 เท่านั้น
อืม
แต่มาก็พยายามถามเขาว่าด้วยเหตุผลกลใดเขาก็บอกว่าถ้าหากว่า ตัดไม้ในวันนั้นวันขึ้น15 ค่ำเดือน 3วันนั้นมอดจะไม่กินเขามีความเชื่อกันว่าอย่างนั้นตอนที่เราสานพระพุทธรูปเนี่ยโดยรอบนี้ทั้งหมดช่างจะอยู่ในนี้ตลอด
อ๋อ
99 วันที่เราสานพุทธรูปองค์ใหญ่
ค่ะ
ช่างจะอยู่ในนี้ตลอดกินในนี้นอนในนี้จะออกไปเฉพาะห้องน้ำพอเสร็จภารกิจห้องนั้นก็กลับมาที่เดิมและถือสัจจะไม่พูด
อืม
เขาจะไม่พูดตลอดระยะเวลาในการสานพระ นั่นมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์อันหนึ่งที่อาตมาเชื่อได้เลยว่า
อืม
มันเป็นอันซีนของเมืองไทยจริงๆเพราะว่าการสานพระพุทธรูปไม่ใช้ตลับเมตรแม้แต่น้อยเขาใช้ในการวัดแบบสมัยโบราณ
อืมยังไงอะคะ
เขาใช้ไม้ไผ่ใช้ไม้ไผ่เล่มเดียวในการวัด
อืม อืมค่ะ
แล้วพุทธรูปองค์นี้ เวลาสาน จะใช้เวลาสานเนี่ย ตั้งแต่วันที่ 29 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 7 พฤศจิกาช่างสานทั้งหมด 3 คนแต่ว่าคนที่มาช่วยกันเหลาไม้เนี่ย
ค่ะ
นับไม่ได้ว่าจำนวนเท่าใดเป็นหมื่นเป็นแสนคนทุกๆคนที่มานี้
อ๋อ
ไม่ได้มีอามิสสินจ้างใดๆทุกคนมาต้องการเพื่อเอาบุญแล้วก็ทุกคนที่มาเนี่ยอยากจะ รวมจิตใจเป็นอันเดียวกัน
อืม
เพื่อถวายเป็นจุดจุดหนึ่ง
ค่ะ
เราสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นจุดสำคัญแล้วก็เป็นพระพุทธรูปสำคัญองค์หนึ่งของประเทศไทยเราอีกองค์หนึ่ง
ที่เราเห็นทั้งหมดเลยขององค์เนี่ยเป็นสีดำเนี่ยก็คือว่าที่หลวงพ่อได้บอกไหมคะว่าเป็นการทาลงรักไว้
ใช่จ้ะใช่ใช่
อืมค่ะ
นี่คือยางของต้นรัก
ค่ะ
พระพุทธรูปองค์นี้จึงสร้างขึ้นมาด้วยความสามัคคี
อืม
ด้วยความรักจริงๆโยมจะเห็นว่าเป็นศิลปะของพระสิงห์หนึ่งเชียงแสน
อืม
พระสิงห์หนึ่งเชียงแสนเพราะว่าเขตของเราเป็นเขตของอำเภอแม่สายถือว่าเป็นเขตเชียงแสนเดิมนะ
อ๋อค่ะ
แล้วพระพุทธรูปองค์นี้ ปางมารวิชัยอาตมาเลยตั้งชื่อพุทธรูปองค์นี้ว่าพระสิงห์สารชนะมาร
ค่ะ แล้วเห็นโดยรอบเนี่ยเหมือนมีการเตรียมการก่อสร้างไว้อีกไม่ทราบว่าจะเป็นการทำอะไรต่อไปอะคะ
อันนี้เราจะสร้างวิหารเพื่อที่จะเป็นสถานที่ประดิษฐานของท่าน
อืมค่ะ
ซึ่งพระพุทธรูปเราสานด้วยไม้ไผ่แล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็สานเจดีย์ด้านหลังซึ่งเป็นเจดีย์ที่สานด้วยไม้ไผ่เหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ
และอยากจะให้มัน ดูเข้ากันหน่อย
ค่ะ
ก็เลยสร้างวิหารขึ้นมาซึ่งวิหารหลังนี้อาตมาก็จะสานด้วยไม้ไผ่ทั้งหลังเช่นกัน
อ๋อ สำหรับสถานที่ต่อไปนะคะเรามาเปลี่ยนแนวเที่ยวแบบเรียนรู้กันบ้างค่ะรับรองว่าคราวนี้จะต้องถูกใจทั้งครอบครัวเลยล่ะค่ะ
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ตอนนี้นะอยู่ที่โรงงานกระดาษสาจินนาลักษ์ค่ะที่บอกว่าที่นี่จะต้องถูกใจทุกเพศทุกวัยในครอบครัวเป็นเพราะว่าเขามีกิจกรรมสนุกๆให้ทำกันนะคะแล้วก็มาที่นี่แล้วยังได้รับความรู้กลับไปอีกด้วยค่ะอย่ารอช้าเลยค่ะเพราะว่าน้อยนัดกับพี่ลักษ์เอาไว้ตามเข้ามาเลยค่ะ พี่ลักษ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณน้อย
โหวันนี้นะคะต้องรบกวนพี่ลักษ์พาเที่ยวชมภายในโรงงานกระดาษสาได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะยินดีมากเลยค่ะเชิญค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ นอกจากจินนาลักษ์จะเป็นแหล่งผลิตกระดาษสาในรูปแบบต่างๆแล้วนะคะ ที่นี่ยังเป็นจุดท่องเที่ยวเชิงศึกษาเรียนรู้ ที่ทุกคนที่มาสามารถศึกษาดูงานเกี่ยวกับขั้นตอนการผลิตกระดาษสาแบบวิถีดั้งเดิมเลยล่ะค่ะ ตั้งแต่การต้ม การฟอก ไปจนถึงการสร้างสรรค์เป็นแผ่นกระดาษที่สวยงามค่ะ ที่สำคัญใครที่มาดูงานยังได้ร่วมทำกระดาษสาให้ออกมาเป็นผลงานที่มีชิ้นเดียวในโลกอีกด้วยค่ะ พี่ลักษณ์คะอย่างสมมติว่าคนที่มาเที่ยวที่เนี่ยค่ะ มีกิจกรรมอะไรให้ทำได้บ้างไหมคะ
มีทำกระดาษค่ะทำกระดาษด้วยตัวเอง
อืม อย่างสมมติได้มาวันนี้ก็คือสามารถทำได้ด้วย
เดี๋ยววันนี้ ได้ค่ะทำได้ทุกวันเลยค่ะ
โอ้โหถ้างั้นนี่อยากจะทดลองทำด้วยตัวเองแล้วค่ะ
ได้ค่ะอย่างนั้นเราไปกันเลยค่ะ
ค่ะพี่ลักษณ์เชิญเลยค่ะทำอะไรดีนะ
<laughs>
อ๋อตรงนี้เองนะคะที่สามารถทำได้นี่อย่างอันนี้ค่ะป้ายของเที่ยวละไมเลย
ใช่ค่ะเอาไว้ต้อน้รับเที่ยวละไม
โอ แต่ป้ายใหญ่มากเลยวันหนึ่งนะก็ยังทำไม่เสร็จได้เอาเริ่มจากเล็กๆดีไหมคะพี่รัก
<laughs> ได้ค่ะเชิญค่ะ
นี่น้องแบบที่น้องทำยังไงอะคะพี่รักตีตีเหรอคะ
ค่ะ ก็ใช้มือ
อันนี้เป็นอะไรอะคะ
ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นวัตถุดิบที่พร้อมที่จะเอาเป็นเยื่อกระดาษนะคะเป็นเยื่อกระดาษขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ
อืม อ๋อค่ะ
ตั้งแต่เป็นเปลือกไม้มาจนถึงตรงนี้ใช้เวลาประมาณ 7-8 วัน
อ๋อ
ค่ะในการเตรียมวัตถุดิบตอนนี้เราก็พร้อมที่จะแปลงร่างเป็นกระดาษแล้วนะคะ
อ๋อ
ก็ใช้มือเขย่าเขย่าแบบนี้ค่ะคุณน้อยค่ะ
ให้เขาแตกเหรอคะ
ค่ะให้มันแตกตัวค่ะสองมือแบบนี้นะคะ
อืม
ทีนี้ก็ <coughs> จะเอาไปตากไว้1 วันจนแห้งแต่ก่อนที่จะตากนี่นะคะ
อืม ค่ะ
คุณน้อย ช่วยเขียนชื่อที่อยู่ของคุณน้อยให้เรานะคะ
อืมค่ะ
ชื่อที่อยู่ให้ครบหมดเลยทั้งเบอร์โทรศัพท์ทั้ง
อืม
เพราะว่าเผื่อส่งไปไม่ได้แล้วเราจะส่งพอแห้งเสร็จแล้วเราจะส่งไปรษณีย์ไปให้ที่บ้าน
อ่า จะส่งให้โอ้เหรอคะโอ้อย่างนั้นดีจังเลยค่ะงั้นเดี๋ยวได้เขียนอันนี้แล้วก็ห้อยติดเอาไว้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า ได้ค่ะแล้วก็เรียบร้อยตอนนี้คือเอาไปตาก
ค่ะก็ยกไปตากแดดนะคะ
ไปเลยค่ะ ชมผลงานของน้อยไปแล้ว มาชมผลงานที่ใช้ได้จริงของพี่ลักษณ์กันดีกว่าค่ะ ซึ่งที่นี่เขาสามารถสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ออกมาได้หลากหลายมากค่ะ อาทิ ถุงกระดาษสา การ์ด ที่รองแก้ว และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งล้วนแล้วแต่สวยงามทุกชิ้นค่ะ โอ้พี่รักขอบคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ เที่ยวถือว่าแบบสนุกมากๆ แล้วก็ยังได้รับความรู้อีกด้วยค่ะในว่านะเหมาะกับเวลาที่มากันเป็นครอบครัวเลยนะคะ เพราะว่ามีกิจกรรมให้ทำทั้งครอบครัวเลยค่ะพี่รัก
ค่ะยินดีเลยค่ะ
ค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเย็นแล้วเดี๋ยวนายต้องลาพี่รักกลับก่อน เพราะว่าพรุ่งนี้นายจะไปที่สวนสตรอเบอรี่เขาล่ำลือกันว่าหอมหวานมันกรอบมากเนี่ยไม่รู้จะเป็นยังไงนายไม่ค่อยอยากเชื่อใครง่ายๆอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่รักมากๆเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอมอบดอกกระดาษสาไว้ให้ด้วยนะคะเป็นที่ระลึกค่ะ
โอ้ย
ค่ะ
รบกวนพี่รักทัดหูให้น้อยนิดนึงอะค่ะ ได้ไหมคะเพราะน้อยเชื่อคนง่ายค่ะโอ๊ยโอ๊ยไม่อยากไปอะค่ะพี่รักจะดีเหรอคะ
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
เช้านี้น้อยเดินทางมาที่อำเภอแม่จันกันบ้างค่ะ และสถานที่ที่น้อยมุ่งหน้าไปก็คือสวนสตรอเบอรี่ม่อนเคียงดาวที่นี่เป็นที่ร่ำลือกันถึงความหวานหอมอร่อยของสตรอเบอรี่ค่ะ จะจริงหรือไม่ก็ต้องตามน้อยมาเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณน้อย
สวัสดีค่ะ คุณวิษณุนะคะโอ้โหกำลังตื่นเต้นอยู่เลยค่ะ
แหมครับผมครับ
นี่เห็นตั้งแต่ดอกแล้วก็ลูกอ่อนๆเลยนะคะ
ครับ
แปลว่าจริงๆแล้วก็คือปลูกในกระถางนี้ได้ด้วย
ได้ครับจริงๆสตรอเบอรี่ปลูกในกระถางได้
อ๋อเคยเห็นแต่ว่าที่เขาปลูกเป็นแบบว่า อยู่ที่พื้นดินอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อครับครับอันนี้
จริงๆแล้วเขาปลูกได้หลายรูปแบบไหมคะสตรอเบอรี่เนี่ย
ได้หลายรูปแบบครับปลูกในกระถางก็ได้ก็ตอนนี้ผมกำลังทดลองปลูกในกระสอบนะครับ
ปลูกในกระสอบ
ปลูกในกระสอบซึ่งปลายฤดูเนี่ยผมจะทดลองปลูกแล้วจะทำเป็นชั้นๆขึ้นไป
แต่แน่ๆเลยก็คือขึ้นชื่อเลยที่นี่ก็คือว่า <laughs> ความหวานเนี่ยทำไมถึงได้แบบว่า ล่ำลือไปถึงที่บ้านเลยค่ะเลยต้องตามมาถึงตรงนี้เลยว่า
เอาอย่างนั้นเลยครับ อย่างนั้นเลยครับ
ทำไมถึงได้หวานขนาดนั้นคะ
โอ้มันอยู่ที่สายพันธุ์นะครับสายพันธุ์สตรอเบอรี่แล้วก็หลักๆผมว่าน่าจะอยู่ที่ดินสภาพอากาศแล้วก็วิธีการปลูกการเก็บโอ้หลายอย่างครับ
หลายอย่างเลยใช่ไหมคะ
หลายอย่างครับ
สวนสตรอเบอรี่ม่อนเคียงดาวเป็นสวนออร์แกนิกนาโนจากฝีมือการปลูกของพี่วิษณุผู้ผันตัวเองจากชาวเมืองไปเป็นเกษตรกรเต็มตัวค่ะ จากกล้าพันธุ์สตรอเบอรี่พันธุ์80นำมาต่อยอดและขยายพันธุ์จนกลายมาเป็นสตรอเบอรี่ออร์แกนิกนาโนที่ขึ้นชื่อเรื่องความหวานหอมอร่อยจนเป็นที่รู้จักกันมากมายค่ะที่สำคัญไร้สารพิษ 100% ค่ะ นี่โอ้โหเด่นเป็นสง่าแต่ไกลเลยค่ะพี่วิษณุ
<laughs> ครับครับ
อันนี้คือมี ลูกสีแดงแล้วนะคะ
อันนี้สุกแล้วครับเก็บทานได้เลยครับ
อันนี้สามารถทานได้เลย
ทานได้เลยครับ
นี่มองเห็นหรือเปล่าไม่ทราบนะคะสีแดงมากเลย ทานได้เลยใช่ไหมคะ
ทานได้เลยครับ
เกรงใจจังเลยทานจากต้นเลยเหรอคะ
เอาเลย ทานจากต้นเลยครับ
ต้องดึงตรงไหนของเขาอะคะ
ต้องเอานิ้วกดที่ตรงขั้วเขาแล้วก็ปิดออกมาอย่างนี้ครับเขาไม่เรียกว่าเด็ดนะครับเขาเรียกว่าปลิด
ปลิดเหรอคะอ๋อ
ครับครับโอ้ตอนนี้ โดนหนอนเจาะ
นี่นะคะ นี่ทานเลย
โดน มดกัด
สีแดงมากเลย ไม่ได้ใช้สารเคมีเลยเพราะฉะนั้นสามารถที่จะทานได้เลยนะคะขออนุญาตนะคะ
ไม่ได้ใช้ค่ะ ทานได้ทานสดๆเลยครับจากต้น เป็นไงครับ
หวานมาก
สู้เกาหลีได้ไหมครับ
คันเหมือนกันค่ะ
ครับ
หวานมากอร่อยมากเลยนะคะ
ครับ
อย่างกล่องนี้ค่ะ น้ำหนักสักเท่าไหร่อะคะเนี่ย
อันนี้ครึ่งกิโลครับ
ครึ่งกิโลใช่ไหมคะอ๋อค่ะแล้วก็ถ้าอย่างนี้ก็คือพร้อมทานได้เลย
ฮะ พร้อมทานได้เลย
ไม่เชื่อ จะลองใช่ไหมคะแต่อันนี้เมื่อกี้ที่เท่าที่เราคุยกันในตั้งแต่เราเข้าไปเดินดูแล้วนะคะก็คือว่า
คุณน้อยลองทานครับ ครับ
ความหวานของสตรอเบอรี่เนี่ยเขาก็จะมีบอกด้วยว่า15ถึง24หรืออะไรต่างๆอันนี้เราสามารถวัดได้ด้วยเลยไหมคะ
ครับครับใช่ วัดได้เลยครับอันนี้เป็นเครื่องวัดความหวาน
ทำยังไงคะอย่างนี้
เรา เอาน้ำในผลเขาหยดลงไปที่เครื่องนี้
สมมติประเดี๋ยวนี้นะคะเดี๋ยวนะนี่สีแดงนี่เลยเดี๋ยวนะจะลอง
ครับ ครับ ครับ
จะทานลูกนี้แต่อยากจะทราบว่าลูกนี้มีความหวานสักเท่าไหร่นะคะ
หวาน ใช่ครับ
วิธีการก็คือ
แล้วคุณน้อยลองกัดเลยกัดเลยกัดเลยเดี๋ยวน้ำหยดลงมาน้ำที่ลูกบีบลงมาเลยครับ
กัด กินเข้าไปเปล่าคะ
กินเลยครับแล้วหยดน้ำลงมา
บนกระจกเนี่ยนะคะ
ครับตรงกระจกนี้ความหวานลูกนี้ อยู่ที่15 บิกครับ
15ใช่ไหมคะ
15 บิกครับ15ลองส่องกับแดดครับลองส่องกับแดด
อ๋อใช่ต้องดูกับแดด
ใช่ครับ
เริ่มหิวข้าวแล้วค่ะ
อ๋อ
มีข้าวไหมคะ
<laughs> เดี๋ยวต้องถามแม่ครัวครับ
ไม่มีอะค่ะ อ๋อค่ะไม่เป็นไรค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวอาจจะไปหา
ถามแม่ครัว
อาหารนะคะถือว่าอันนี้เป็นการเรียกน้ำย่อยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่วิษณุมากๆเลยนะคะ
ครับครับ ครับ ครับครับ
ขอบพระคุณมากเลยอะค่ะแต่มือก็ยังไม่ยอมวาง
ครับสวัสดีครับ อย่างนี้เดี๋ยวฝากนี่ไปทานด้วยครับ
ค่ะ
ฝากไปทานครับ
จะดีเหรอคะ
ดีครับเดี๋ยวมันบนจานนี้ให้หมดเลยครับ
อุ้ยตายแล้ว
<laughs>
คิดไปคิดมาน้อยนึกขึ้นได้ว่ามาถึงแม่สายก็น่าจะหาแหล่งอาหารพื้นเมืองของที่นี่ทานก็เลยเดินทางมาที่ร้านข้าวแรมฟืนป้านางค่ะ ถ้ามาถึงแม่สายแล้วไม่ได้มาชิมข้าวแรมฟืนที่ร้านป้านางเนี่ยเหมือนกับมาไม่ถึงนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยพามาชิมข้าวแรมฟืนเลยค่ะไปเลยค่ะ ป้านางสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหนี่ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
โอ้ ยขายข้าวแรมฟืนค่ะ
อันนี้คือข้าวแรมฟืนเลยใช่ไหมคะ
จ้าอันนี้ค่ะข้าวแรมฟืน
อันนี้คือ
ข้าวแรมฟืน
ข้าวแรมฟืนอ่ะแล้วที่กำลังทำอยู่เนี่ยคะ
เอาเหมือนกันค่ะมีสองอย่างจ้ะ
เหมือนกัน ทำไมสีไม่เหมือนกันนะคะ
ก็อันนี้ทำจากถั่วลันเตาค่ะ
ทำจากถั่วลันเตาจะออกสีเหลืองเหรอคะ
กาสีเหลือง
สีเหลืองแล้วสีขาวทำจากอะไรคะ
สีขาวในข้าวแรมฟืนทำจากข้าวค่ะ
ทำจากข้าวมีกี่แบบอะคะ
ข้าว มีสามแบบค่ะ
แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะคะ
อีกแบบเป็นถั่วลิสงค่ะ
ข้าวแรมฟืนเป็นอาหารพื้นเมืองของชาวไทยใหญ่ค่ะ โดยวัตถุดิบจะทำมาจากถั่ว ผสมกับน้ำแกงและเครื่องปรุงต่างๆหลายชนิดสำหรับสูตรของป้านางนั้นอาจจะมีความแตกต่างจากข้าวแรมฟืนแบบดั้งเดิม เพราะป้านางได้ปรับปรุงสูตรให้อร่อย และมีคุณค่าทางอาหารมากขึ้น เห็นอย่างนี้จะบอกว่าเต็มไปด้วยโปรตีนทั้งนั้นเลยนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วข้าวแรมฟืนแบบ
เรียบร้อยแล้วค่ะข้าวแรมฟืนกับมะนาวหนึ่งถ้วย
1ถ้วยนะคะ20 บาท
20 บาทค่ะ
โห ถูกมากๆเลยอะค่ะ
อร่อยด้วยมีประโยชน์ด้วย
นี่ผสมกันก่อนนะคะ
ค่ะ
ทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้
ค่ะ
ทานเนื้อสัตว์
เป็นมังสวิรัติค่ะ
ไม่กินหมูไม่กินเนื้อไม่ทานทุกคนทานได้เหมือนกันหมดเลย
ทานได้หมดเลย
ขอบอกว่าทริปนี้นะคะเที่ยวกันได้แบบทุกเพศทุกวัยเลยทีเดียวค่ะ ใครที่ต้องการหนีความจำเจซ้ำซากเนี่ยน้อยแนะนำมาเที่ยวที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายกันดูนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเวลาของรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์หมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ มาแม่สายทั้งทีต้องมีของฝากค่ะเดี๋ยวไปซื้อขนมพวก10 บาทดีกว่า ขอขอบคุณ Navy Garden โทร 08 6785 5221